สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Astonishing Spider-Man and Wolverine กันต่อดีกว่าครับ และเรื่องราวของเราใน part นี้เนี่ยก็ได้ดำเนินมาถึงใน part ที่ สี่ กันแล้ว บอกกันเลยนะครับผมว่าเรื่องราวนี้นะครับมีความพิเศษกว่าเรื่องราว Marvel เรื่องอื่นๆ เป็นอย่างมากเลย มันมีความลึกซึ้งนะครับผมแอบซ่อนอยู่ข้างในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเริ่มดูกันนะเราอยากขอให้ทุกคนนะครับผมตั้งใจดูนะครับ แล้วก็คาดหวังแบบไม่ได้คาดหวังเรื่องราวทั่วไปอะว่าแบบโอ้โหตอนจบเนี่ยตัวร้ายต้องถูกพระเอกจัดการเย่ๆกลับมาทุกอย่างปกติ แบบนั้นไม่ใช่เลยนะครับ เรื่องราวนี้พิเศษกว่านั้นครับ แต่เซอร์ไพรส์คืออะไรกันนั้น เรายังขออุบไว้ก่อนรอไปดูเอาเอง นี่แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องราว Astonishing Spider-Man and Wolverine ใน part ที่ สี่ ครับ เรื่องราวของเรานะครับผมเปิดฉากขึ้นมาในอดีตกาลในยุคอัศวินครูเสดเหล่ากองทหารม้าอัศวินนั้นกำลังเดินทัพอยู่ แต่ในระหว่างที่กองทหารม้าอัศวินนะครับผมเดินมาข้างหน้านี่เอง พวกเขานะครับผมก็ต้องพบกับผู้บุกรุกสองคนที่มีลักษณะแปลกประหลาดเป็นอย่างมากครับ ผู้บุกรุกนั้นมีจำนวน สอง คนและหน้าตาของพวกเขานะครับผมไม่เหมือนกับคนในยุคนี้เลย ใช่เลยครับ พวกเขาทั้งสองคนคือคนจากยุคปัจจุบันนั่นเอง คนตัวใหญ่นะครับผมมีชื่อว่าซาและคนตัวเล็กนะครับมีชื่อว่า Big Murder ทั้งสองคนนี้นะครับผมบุกเข้ามาแล้วก็จัดการท้าทายเหล่าอัศวินนะครับผมว่าในมือของพวกเขาเนี่ยไม้เบสบอลอันนี้นะมันเรียกว่า Time Stick และ Time Stick นั้นจะส่งพวกเจ้าไปยังเวลาต่างๆยังไงล่ะ แล้วจากนั้นนะครับผมซามนุษย์ตัวใหญ่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วเอาไม้เบสบอลนั้นฟาดไปที่อัศวินคนหนึ่ง ทันใดที่ฟาดออกไปนั่นเองนะครับผมอัศวินคนนั้นก็หายวับไปกับตา อัศวินคนอื่นๆนั้นต่างตื่นงง นี่มันเวทมนต์อะไรกันจะปีศาจดำแก แกไล่เวทอะไร โดยตัวของซาก็ได้บอกไปนะครับผมว่าเขาน่ะได้ส่งอัศวินผู้โชคร้ายคนนั้น ไปยังช่วงเวลาอีก แปดร้อย ปีข้างหน้า ในสถานที่ที่เรียกว่าฮิโรชิมายังไงล่ะ ตัวของแกน่ะคงไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร และแกก็คงจะอยากรู้สินะว่าทำไม ตัวของพวกเราเนี่ยถึงมาสร้างความปั่นป่วนให้พวกแก สร้างความปั่นป่วนให้ช่วงเวลาแบบนี้ ความจริงแล้วนั้นซากับบิ๊กเมอร์เดอร์แค่ต้องการจะเล่นสนุกกับจักรวาลเท่านั้นเองครับ เขาไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรมากไปกว่านั้นเลย ซานั้นได้จัดการเหล่าอัศวินทุกคนแล้วก็เปิดประตูมิติแห่งเวลาเพื่อเดินทางกลับไป พร้อมกับคุยกับคู่หูของเขาว่าในครั้งหน้าเนี่ยเราไปจัดการพวกอินเดียแดงกันดีกว่า พวกอินเดียแดงนะไอ้พวกธนูที่มันใช้พวกลูกดอกอะไรพวกนี้ไง หรือบางทีเนี่ยเราไปจัดการพวกโจรสลัดไหมล่ะ เราไม่เคยไปจัดการพวกโจรสลัดมาก่อนเลยนะเว้ย แล้วตอนนี้เราจะไปไหนล่ะลูกพี่บิ๊กเมอร์เดอร์นะครับผมได้ถามออกไป ซึ่งตัวของเขาก็ได้ตอบกลับมานะครับผมว่าเราเนี่ยนะครับจะกลับไปบ้านยังไงล่ะ และทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้วาร์ปจากยุคอัศวินนะครับผมไปยังจุดสิ้นสุดของเวลาที่มีคฤหาสน์แห่งหนึ่งตั้งอยู่ และคฤหาสน์หลังนี้เลยครับผมคือบ้านของพวกเขาสถานที่แห่งนี้นะครับได้เก็บเหล่าสมบัติเอาไว้มากมายเลย ซึ่งสมบัตินี้นะครับผมไม่ได้รวมแค่ทองคำนะครับแต่เป็นยอดกุ๊กจากแต่ละยุคต่างๆเนี่ยนะครับผมหรือยอดอิสตรีนะครับจากยุคต่างๆ ผู้หญิงจากทั่วทุกมุมโลกจากทุกช่วงเวลา ได้ถูกจับเอาไว้มารวมกันที่นี่เพื่อความสนุกของตัวของซาและบิ๊กเมอร์เดอร์ซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับผมอยู่กันสองคนก็จริงแล้วมันจะสนุกอะไรล่ะ ปาร์ตี้กับสาวไปเรื่อย มีเชฟมาทำอาหารอร่อยๆให้เรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ ไม่เลยครับ พวกเขานะครับผมปาร์ตี้กับตัวเองในหลาย ๆ เวอร์ชันยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตก็ตามเนี่ยนะครับ พวกเขาเนี่ยเดินทางไปมาข้ามอดีตกาลจนลืมไปแล้วนะครับผมว่าเวอร์ชันไหนเนี่ยคือเวอร์ชันปัจจุบัน ทุกเวอร์ชันของซานะครับผมเดินทางข้ามเวลาตลอดเวลาทำให้นี่แหละ คือปาร์ตี้แห่งกาลเวลาที่แท้จริง เหตุการณ์ของเรานะครับผมตัดไปที่ฝั่งของโลแกนกันบ้าง ตัวของเขานะครับหากใครจำได้ในตัวของเขาได้ถูกส่งไปในช่วงเวลาที่ปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นกำลังหาเงิน จากการที่เขานะครับเป็นนักมวยปล้ำอยู่และโลแกนเนี่ยก็ถูกส่งออกไปปล้ำกับตัวของปีเตอร์ครับและปรากฏว่าปีเตอร์ชนะเนี่ยแต่พอจัดการแข่งขันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ได้คุยกันและกลายเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่งตัวของโลแกนเนี่ยก็ได้เดินออกมาพร้อมกับตัวของสไปเดอร์แมนและเขานะครับผมได้สังเกตเห็นธนาคารที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ที่ที่ตัวของเขาและสไปเดอร์แมนจากอนาคตนั้นจะร่วมมือกันในการไปหยุดผู้ร้ายและถูกส่งมาข้ามเวลาต่างๆ มากมายมหาศาล เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่แบงค์แห่งนี้ เพราะฉะนั้นโลแกนเมื่อเห็นธนาคารนี้แล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยสามารถหยุดเรื่องราวทุกอย่างได้และจบเรื่องราวทุกอย่างลงด้วยการไปปล้นแบงค์นี้ซะ แล้วก็บุกเข้าไปในตู้เซฟ จากนั้นก็เอาอัญมณีเวลาออกมา แล้วก็ใช้มันในการเดินทางกลับบ้าน ซึ่งเขาก็ได้บอกสไปเดอร์แมนว่าเขาจะขอไปปล้นธนาคารนี้นะ อย่าพยายามจะหยุดฉัน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นนะครับผมก็คือสไปเดอร์แมนนั้นไม่ได้หยุดเขาเลย นี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่เขารู้จัก นี่เป็นสไปเดอร์แมนก่อนที่เขาจะกลายเป็นฮีโร่ ถ้าเป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันฮีโร่นั้นจะไม่มีวันปล่อยให้ตัวของโลแกนทำแบบนี้อย่างแน่นอน ซึ่งคำพูดนั้นนะครับผมที่สไปเดอร์แมนเนี่ยปล่อยให้เขาไปปล้นธนาคารได้ มันก็ได้ทำให้โลแกนนั้นหยุดชะงักเอาไว้ และในช่วงวินาทีนั้นเอง เปลวไฟฟีนิกซ์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวเขาเนี่ยก็ได้เปล่งประกายออกมาจากดวงตาของเขา และได้บอกเขาถึงเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ฟีนิกซ์นั้นคือตัวแทนแห่งการทำลายและการเกิดใหม่ของจักรวาล ชีวิตนั้นมีดับเป็นธรรมดาอยู่แล้ว และเรื่องราวที่ฟีนิกซ์ได้บอกกับโลแกนนะครับผมก็คือเรื่องราวถึงสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับลุงของปีเตอร์พาร์เกอร์ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับลุงเบนนั่นเอง ตัวของสไปเดอร์แมนนะครับผมก็สงสัยว่าโลแกนเป็นอะไรทำไมถึงมีไฟออกมาจากตาได้ แต่โลแกนก็ได้ตอบสวนกลับไปว่าลุงของนายนะลุงของนาย สไปเดอร์แมนก็งง นี่นี่นายรู้จักลุงเบนด้วยอย่างนั้นเหรอ โลแกนนะครับผมไม่พูดอะไรมากครับ หันไปมองด้วยแววตาที่สุดเศร้านะครับผมแล้วก็บอกว่าขอให้โชคดีนะไอ้หนู แล้วจากนั้นนะครับโลแกนของเราเนี่ยก็บุกเข้ามาปล้นธนาคารในทันที การจะเจาะตู้เซฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีกรงเล็บอะดาแมนเทียม แต่ในตอนที่โลแกนเนี่ยนะครับผมพังตู้เซฟเข้าไปเขาก็จะถูกไม้เบสบอลตีกลับมา และคนที่ตีกลับมาเนี่ยนะครับผมก็คือซานั่นเองครับ และหากใครจำความสามารถของไม้เบสบอลแห่งเวลาของซาได้เนี่ยทุกคนที่ถูกตีด้วยไม้นี้นะครับผมจะถูกส่งข้ามเวลาไปในทันทีครับ ซึ่งเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของสไปเดอร์แมนที่ถูกส่งไปหาโลแกนตอนหนุ่มบ้างนะครับสไปเดอร์แมนนะครับผมพยายามจะพูดกับโลแกนแล้ว แต่โลแกนในตอนนั้นนะครับเป็นเหมือนจ่าฝูงหมาป่า เขาไม่ฟังอะไรที่สไปเดอร์แมนพูดเลย ตัวของสไปเดอร์แมนนั้นก็ต้องหนีมาเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งเขาได้เจอกับพี่ชายของวูล์ฟเวอรีนที่กำลังไล่ล่าเจมส์ฮาวเลตหรือว่าวูล์ฟเวอรีนของเราดั่งสัตว์ป่าเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งสายเลือดเลย แต่ในระหว่างการล่านี้เองสไปเดอร์แมนเนี่ยนะครับผมได้เข้ามาขัดด้วยนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็กลายเป็นเหยื่อของพี่ชายของวูล์ฟเวอรีนด้วยเช่นกัน ในการไล่ล่านี้เองนะครับพวกเขาได้หลบอยู่ แต่ดูเหมือนว่าพี่ชายของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมจะจุดระเบิดขึ้นมา และในตอนที่ตัวของโลแกนเนี่ยพุ่งกระโจนออกไปนะครับผมระเบิดก็ได้ถูกเขวี้ยงมา และทำให้ตัวของสไปเดอร์แมนนะครับผมกระเด็นตกลงมาในเหมือง และปรากฏว่าในเหมืองตรงนั้นนะครับผมมันเป็นเหมืองของเพชรแห่งกาลเวลานั่นเองทำให้สไปเดอร์แมนนะครับผมได้ถูกพลังแห่งเพชรกาลเวลานั้น ถูกส่งไปยังช่วงเวลาต่างๆ อย่างไม่สิ้นสุดนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็ไม่สามารถหลุดไปยังช่วงเวลาอื่นได้ ตกลงมายังใต้เหมืองนะครับแต่ดูเหมือนว่าพอตกลงมาใต้เหมืองเนี่ยแทนที่จะเอาเพชรกลับมากอบกู้สถานการณ์ได้ครับพอลงมาเท่านั้นแหละครับผมเขาก็ได้เจอกับซาและบิ๊กเมอร์เดอร์ที่รอจะจัดการเขาอยู่แล้วนะครับผมและยังไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลยนะครับซานะครับผมก็ได้อัดสไปเดอร์แมนจนกระเด็นไปติดผนังแล้วจากนั้นนะครับผมเขาก็ได้หยิบไม้เบสบอลแห่งเวลาออกมา และจัดการฟาดสไปเดอร์แมนจนสไปเดอร์แมนนะครับผมกระเด็นข้ามเวลามา ถึงยุคการล่าแม่มดของสเปน และพบว่าตัวของเขานะครับผมได้กลับมาอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกับวูล์ฟเวอรีนแล้ว และพวกเขาเนี่ยนะครับผมกำลังถูกเผาอยู่ในเสา แล้วก็ถูกมัดไว้อย่างหนาแน่นนะครับผมหมดทางหนีเลยและพวกเขานะครับก็ได้คุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและพวกเขารู้ดี ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่นี้นั้น มันมีคนจัดฉากเอาไว้อยู่แล้ว ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขา การที่เขาถูกส่งไปยังช่วงเวลาต่างๆ มันมีใครบางคนบงการเรื่องนี้อยู่ แต่โชคดูเหมือนก็ยังจะเข้าข้างพวกเขาอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่าสไปเดอร์แมนเองเนี่ยสามารถกำเพชรแห่งกาลเวลามาได้หนึ่งก้อน แต่ในขณะนั้นเองนะครับผมที่ตัวของสไปเดอร์แมนนั้นกำลังคุยกับวูล์ฟเวอรีนอยู่ เหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ได้ตัดไปยังมิติแห่งหนึ่งที่มีจอโทรทัศน์จำนวนมาก และดูเหมือนว่านะครับผมคนที่บงการการข้ามเวลาของสไปเดอร์แมนทั้งหมดนี้อยู่นะครับที่พวกเขาต้องหลุดไปหลุดมาข้ามเวลาไปยังช่วงเวลานู้น ข้ามไปยังช่วงเวลานี้นะครับคนที่ต้องการทำเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับผมจะทำมันขึ้นมาเพื่อความสนุกนั่นเอง เพราะคนที่จัดฉากเรื่องราวนี้ขึ้นมาทั้งหมด และเป็นคนควบคุมตัวของซาและบิ๊กเมอร์เดอร์อีกทีนั้นก็คือโมโจ แห่งมิติโมโจนั่นเอง ส่วนเขาจะเป็นใครอะไรยังไงนะครับผมไว้รอดูกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับ บอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับมันจะเฉลยจุดประสงค์ที่แท้จริงออกมาในตอนหน้านะครับผมตอนนี้เราอาจจะดูงงๆว่าทำไมซากับบิ๊กเมอร์เดอร์เนี่ยต้องโผล่ไปยังกาลเวลาต่างๆที่วูล์ฟเวอรีนกับสไปเดอร์แมนอยู่ทุกครั้งที่พวกเขาจะเข้าใกล้กับการที่จะกลับมายังเวลาปกติได้ จุดประสงค์มันดูจะไม่มีอะไรเลยนะครับมันดูจะแค่ว่าจัดการเล่นสนุกกับพวกเขาทั้งนั้น แค่ตีให้พวกเขาไปยังเวลาต่างๆ ให้มันดิ้นรนอยู่อย่างนั้นแหละเพื่อความสนุกอย่างนั้นหรอ เรื่องราวจะเป็นยังไงรอชมกันได้เลยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง Comic World กันนะครับ แล้วก็ใครว่างเนี่ยก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดู Ghost World กันด้วยครับ